อันนี้มันม่วง โอ้โหทะลักเลยนะครับ
อืม
ช่ำ
อืม แน่นๆ โอ้โหดีนะทุกคนโอ้โหสุดยอด ทำไมพี่ถึงให้ไส้เยอะจังครับ
ก็เมื่อก่อนไม่ได้ให้ไส้เยอะแบบนี้หรอกครับแต่ว่าพอดีว่าตอนสุดท้ายเลยเราขายของพอดีหมดคนแล้วเราก็เลยใส่ไส้เยอะไปเลย ไส้เยอะไปเลยวันนี้คนที่กินเขาชอบ
อืม
แล้วต่อมาอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ใส่ไส้เยอะแต่เช้าเลย
อืม
พอคนเดินเข้ามาถึงก็ว้าวเข้ามาตรงเข้ามาซื้อเข้ามาซื้อขายดี พอขายดีก็ทำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลย
อืมเราก็เลยให้
จนถึง วันนี้เลย
อืมแล้วมีพี่มีทั้งหมดกี่ไส้นะครับ
ของผมมีทั้งหมด4ไส้
กี่ไส้นะครับ
ก็จะเป็นนี่มันม่วงเลย
มันม่วง
มันม่วงแบบนี้
นี่เยอะแบบนี้เลยนะครับ
อ่า อ่า
นี่โอ้โหไส้แน่นมาก
อ่า
อืมอันนี้สุกแน่นอนเพราะเรา
สุกแน่นอนสุก 100%
เราใช้เวลานาน
หนึ่งเตาใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที
15 ถึง 20 นาที
อันนี้ขนาด40
อ่า
บาท5คู่
อันนี้ขนาด40 บาทนะ5คู่โอ้โหล้นๆเลยนะครับ
5
อ่า
อันนี้เป็นไส้เผือกอันนี้
ไส้เผือก
60 บาท 8 คู่
60 บาทแต่คู่ไส้เผือก มีไส้แน่นนะครับแน่นมาก
นั่นเลย
นี่ก็เป็นข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดนี่
ก็จะเป็นแบบลาวาเลย
ลาวาโอ้โหดูสิ โอ้โหน่ากินมากนะครับ
ช่ำเลย
ฉ่ำเลยแล้วก็มีฟักทองด้วย
เอาเป็นฟักทอง
อ่า
ทอง
โอ้ นี่นะฟักทอง แล้วไส้ไหนขายดีสุดครับพี่
ไส้ที่ขายดีสุดก็คือไส้ข้าวโพด
ข้าวโพด
ไส้ข้าวโพดเลยข้าวโพดนี่ขวัญใจ เด็กและวัยรุ่นเลย
อ่า
มาเมื่อไหร่ก็ข้าวโพดอย่างเดียวข้าวโพดล้วนลองมาก็เป็นเผือก
เผือกนะครับ
ถ้าผู้หญิงสาวๆก็นี่เลยหวานน้อยมันม่วง
มันม่วง นี่เยอะนะไส้เยอะมากนะ
ถ้ากลางๆคนก็ต้องเป็นฟักทองหวานมัน
ฟักทอง อ๋อ
ไอ้ที่มันหนาๆคือเขาใส่ไส้เยอะ ฮะ
โอ้โฮ ไส้เยอะมาก แล้วร้านพี่เปิดทุกวันไหมครับ
ร้านผมจะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ เปิด8โมงเช้าถึง4โมงเย็น
ครับ
มาได้ที่สุ่มปลายักษ์เรียกว่าตลาดน้ำสะพานโค้ง
ครับผม
สะพานโค้ง100 ปี
ครับ
สุ่มปลายักษ์ Suphanburi
อาครับผม นี่นะครับ ไส้เยอะมาก